ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพวกผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยครับ วันนี้ครับอยู่ที่เกม A3 Still Alive นะครับกลับมากันอีกครั้งนะครับผมเผื่อใครไม่เคยเล่นนะครับ จะสรุปให้ฟังสั้นๆว่าเป็นเกมมือถือแนว auto MMO นั่นเองครับ กราฟิกก็ค่อนข้างสวยงามเลยครับ ซึ่งเกมนี้ก็ทำมาจากเกม A3 ที่โด่งดังมาใน PC สมัยก่อนนั่นแหละครับ อันนี้คือเหมือนเป็นภาคต่ออะไรเงี้ยแล้วก็ทำมาเป็นเกมมือถือ ซึ่งกิจกรรมในเกมนี้มีค่อนข้างเยอะนะครับ dungeon คนเดียว dungeon แบบ co-op อะไรเงี้ย PVP แล้วก็จะมีตัวของโหมด Battle Royale ด้วยนะครับ เหตุผลที่กลับมาก็เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนระบบของเกมให้มีเรื่องของ Play to Earn เข้ามาแล้วนะครับ โดยเกมนี้เนี่ยมันจะมีสิ่งที่เขาเรียกว่า Inetrium ซึ่งมันก็สามารถหาได้จากในเกม แล้วก็แลกเปลี่ยนเป็นเจ้า Inetrium แล้วก็เอาไปแลกเปลี่ยนกันในตัวของ Marblex Wallet ก็คือจะเป็นกระเป๋าที่เก็บพวกโทเค็นหรืออะไรต่างๆของทางค่าย Netmarble นั่นเอง และเราก็สามารถที่จะเอาเจ้า Marblex เนี่ยแหละ ไปทำการซื้อขายแลกเปลี่ยนได้ในกระดานเทรดชั้นนำต่างๆ เช่น Binance อะไรแบบนี้ครับ นอกจากนี้ตัวเกมเนี่ยมีให้ Download ในระบบ PC แล้วนะครับ ซึ่งกราฟิกเนี่ยอย่างที่เห็นเลยครับว่าดูดีดูอลังการกว่าในมือถือเยอะเลยเห็นไหมครับแล้วเท่านั้นไม่พอนะมันมีกิจกรรมสำหรับผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นที่กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูของจริงเลยก็แล้วกันว่าเป็นอย่างไรนะฮะ อันดับแรกเนี่ยเราก็ต้องเลือกอาชีพก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับจะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 อาชีพด้วยกันนะครับ อาชีพแรกคือ Berserker ครับเขาบอกว่าพลังชีวิตโจมตีกับป้องกันเนี่ยจะค่อนข้างสมดุลเลยเห็นไหมครับสมดุลมากๆครับเป็นการโจมตีระยะใกล้นะ ต่อมา Templar ครับผม อันนี้เขามากับโล่เห็นปุ๊บก็รู้ปั๊บ โดยไม่ต้องดู stat เลยว่าเขามาในแนวสายแทงแน่นอนเห็นไหมครับ ต่อไป Wizard ครับนักเวทนะครับ ซึ่งผมเคยเล่นแล้วก็รีวิวอาชีพนี้ไว้แล้วใช่ไหมครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับผม พลังโจมตีและ critical สูงมากๆครับ เป็นนักเวทโจมตีจากระยะไกล ต่อไป Assassin นะครับ ก็เป็นสายโจมตีเหมือนกันครับ แต่คราวนี้โจมตีระยะใกล้นะฮะ อัตราการหลบหลีกที่มากกว่าชาวบ้านเขา แล้วก็ critical ก็สูงด้วย ต่อไป Archer ครับ ก็เป็นสายโจมตีเช่นกัน แต่ว่าเป็นระยะไกลใช่ไหมครับ ซึ่งความแม่นยำกับพลังโจมตีของเธอค่อนข้างสูงเลยครับ แล้วก็หุ่นดีเหมือนกันนะเนี่ย ส่วนอาชีพสุดท้ายนะครับ Scholar ครับ อาชีพนี้เป็นสาย summon นะครับ เรียกพวกแบบว่าไททันนะครับ พวกม้า พวกไซเรนอะไรเงี้ยมาช่วยได้ด้วยนะฮะ ซึ่งคนนี้เนี่ยก็จะมี status ที่ค่อนข้างแปลกกว่าชาวบ้านเขานะครับ คือพลังชีวิตก็ใช้ได้ โจมตีใช้ได้ หลบหลีกก็ใช้ได้ งั้นเดี๋ยวคลิปนี้จะเล่น Scholar ให้ดูกันแล้วกันครับ เมื่อเราเลือกตัวละครเสร็จแล้วนะครับ แน่นอนครับมันมีเรื่องของการแต่งหน้าทำผมด้วยนะครับ ก็ตัวละครที่มันเป็น preset เนี่ยเขาทำมาได้ดีอยู่แล้วนะครับ สวยงามมากๆ แต่ถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยนเองมันก็ทำได้นะ เห็นไหมมันก็จะมีให้เราเปลี่ยนในระดับหนึ่งสีผิวก็เปลี่ยนได้อะไรก็เปลี่ยนได้ความเงาก็ยังทำได้เลยเนาะแล้วก็พวกรายละเอียดต่างๆนะครับ เช่นคิ้วตาตำแหน่งจมูกอะไรเงี้ยจะโด่งจะอะไรมันสามารถปรับได้ครับในระดับหนึ่งเลยนะฮะนอกจากบริเวณใบหน้าแล้วก็จะมีพวกสีผมกับทรงผมด้วยนะครับ ก็อาจจะไม่ได้มีเยอะเท่าไหร่นะ ก็ลองดูกันละกัน แล้วก็อันสุดท้ายเป็นตัวอย่างชุดนั่นเองนะครับ สำหรับวิธีการเล่นเกมนี้ก็เป็นแนว auto MMO เนาะแล้วก็คลิกบริเวณ quest ได้เลยนะครับ ซึ่งผมจะบอกว่าแค่ท่านผู้ชมเนี่ยทำแค่ quest เดียวครับ คือทำ quest เดียวปุ๊บเลเวลเราจะเป็นเลเวล2ใช่ไหมครับ แล้วดูตรงนี้ครับ ระบบ Express เมื่อเรากดเสร็จปั๊บเนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นว่าอ้าวเฮ้ยมันเป็นเรื่องของการ boost level นั่นเอง กดปุ๊บเนี่ยมันจะผ่านด่านหมายถึง quest อันนี้คือ quest ภารกิจหลักครับ ด่านที่ 22-45 และเลเวล 160 ทันที ได้ค่าชื่อเสียง1.2 ล้านและได้ไอเทมเพียบเลยเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเพิ่งมาเล่นแล้วก็กดตัวนี้ไปได้เลยนะครับ แค่นี้แหละครับท่านผู้ชมก็จะเก่งขึ้นเป็นจำนวนมากครับเลเวลโดดไป 160 เลยทีเดียวเชียว และเท่านั้นไม่พอนะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยอยากจะเลเวลไวๆนะครับให้ถึง 190 เนี่ยคราวนี้ต้องเติมเงินแล้วนะ ก็คือ 329 บาท จะโดดไปที่เลเวล 190 แล้วก็ได้รับของรางวัลอีกอื้อเลย ถามว่าทำไมต้องโดดมาเลเวล 190 ไวๆ ถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากจะเปิดตัวของระบบ Play to Earn มันต้องเลเวล 190 เข้าใจใช่ไหมอันนี้คือเป็นทางเลือกกันแล้วกันนะครับเผื่อเราอยากจะ boost ไวๆ ก็จ่าย 329 บาทนะครับเพื่อที่จะเปิดตัวของระบบ Play to Earn นั่นเอง หลังจากนั้นก็ให้ไปเปิดที่ขีด3ขีดด้านขวาบนนะครับ มันเป็นเมนูของเกมนี้นั่นเองครับ แล้วก็ไปที่ตัวของจดหมายนะครับ และท่านผู้ชมก็จะเห็นของที่เราได้รับฟรีเห็นไหมครับ ต้องมากดรับตรงนี้ด้วยนะครับ เสร็จแล้วเราก็เปิดกระเป๋าขึ้นมาได้เลยด้านขวาบนนะครับ แล้วเราก็เปิดกล่องครับ เพราะว่าของพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นพวกอุปกรณ์ที่เอาไว้ติดตั้งให้กับตัวละครของเรานั่นเองครับ มันจะตีบวก 30 มาเรียบร้อยเลยนะครับเดี๋ยวเปิดใช้ให้หมดเลยครับ เป็นไงครับผมได้ทั้งตัวนะครับ แต่มันจะกดใส่เลยไม่ได้ครับ ต้องทำการส่องก่อนก็ง่ายๆ ก็คือคลิกแล้วก็กดตัวนี้ครับ ตรวจสอบ ไม่ต้องกลัวว่าไม่มีตังค์นะ ดูตังค์50 ล้านนะครับ50 ล้าน ก็เราก็ทำการส่อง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 ได้เลยนะครับ คือเขาจะแจกมาแบบทั้งตัวเนาะก็ส่องให้ครบนะครับ ใส่ให้เรียบร้อย นี่แค่เข้ามาไม่กี่นาทีนะเนี่ยพลังล่อไป1.9 ล้านแล้วเป็นไงโหดไหม <laughs> โอเค นอกจากนี้มันจะมีระบบไอวีรชนด้วยก็คือกดใช้ได้เลยนะครับ ไอวีรชนเนี่ยมันเหมือนกับเป็น ตัวละครหรือว่าเป็น NPC ที่เขาจะติดอยู่กับเราอะครับ มันจะคล้ายๆกับว่าเป็นพวกสัตว์เลี้ยงหรืออะไรพวกนี้แต่ว่ามันไม่ได้เป็นสัตว์เลี้ยงไง บางทีมันเป็นพวก fairy เป็นคนอะไรเงี้ย ซึ่งมันสุ่มนะ ตอนที่ผมเล่น ID ที่แล้วเนี่ยมันเป็นคนนะรอเลยอะแต่นี่คือเหมือนกับเป็นครึ่งคนครึ่งสัตว์อะไรงี้ พอเราได้มาแล้วนะครับ ให้ไปที่ระบบ Soul Linker นะ มันจะมีคำสั่งจัดการอยู่นะครับ แล้วเราก็ติดตั้งน้องเขาไปได้เลยนะครับ เราจะได้เก่งขึ้นด้วยเนาะ ก็คือกดจัดการก็ได้ หรือจะกดตัวนี้ก็ได้จัดทีมอัตโนมัตินะครับ เนี่ยได้พลังต่อสู้อีกเป็นไง180,000เป็นไงครับ <laughs> เก่งกว่าเดิมเยอะ หลังจากนี้ทำอะไรต่อท่านผู้ชมดูด้านซ้ายกันได้ครับ ถ้าเกิดอยากจะไปทำ quest ต่อกดตัวนี้เลยก็ได้นะ แต่เนื่องจากว่าเราเนี่ยอยู่ที่เมืองเกิดแล้ว quest มันดำเนินการไปไกลแล้วใช่ไหมครับท่านผู้ชมจะเสียเวลาในการรอมันเดินทางนานมาก เพราะว่ามันจะย้ายเกาะไปนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย กด teleport ไปเลยก็ได้นะครับ คือเรามีตั๋วอยู่แล้วอะเราก็กด teleport ไปได้เลย เอาล่ะก็ตอนนี้เดินทางมาถึง quest เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มันมีการเดิน quest อีกเล็กน้อยนะ ไม่ใช่แบบว่ากด teleport จะมาสู้เลยนะครับ แล้วดูบรรยากาศการต่อสู้ดิ เป็นไง อย่างที่ผมบอกไหมว่าน้องคนนี้อาชีพนี้เป็นการ summon นั่นเองครับเห็นไหมครับมีม้าออกมาช็อตไฟฟ้านะครับมีเหมือนมังกรด้วยเห็นไหมครับ บางทีก็เรียกออกมา2ตัวเลยเนาะเมื่อกี้ก็มีพวก golem ด้วยมีไซเรนด้วยใช่ไหมครับ ก็อย่างที่บอกครับว่าอาชีพนี้สาย summon ครับผมนี่เป็นไง ใช้ได้ใช้ได้แต่ศัตรูเนี่ยมันก็ถึกเหมือนกันนะสังเกตไหมว่าเราใส่ของใส่นู่นนั่นนี่แล้วเนี่ยมันอาจจะไม่เพียงพอนะครับเราอาจจะต้องไปทำการอัปเกรดตัวละครเพิ่มเติมเนาะหรือไม่ก็อาจจะไปร่วมกิจกรรมต่างๆก็ได้อะเพื่อให้ได้รับทรัพยากรมาก่อนนะท่านผู้ชมดูด้านซ้ายก็ได้คือมันจะมีพวก dungeon เพียบเลยเห็นไหมครับนั่นแหละอาจจะไปลงตรงนี้ก็ได้หรือเราเปิดตัว option ขึ้นมาก็ได้นะครับมันก็จะมีพวกแบบ dungeon อะอยู่ด้านขวานี่ไงนี่ไงผจญภัยทั่วไปกับผจญภัยพิเศษซึ่งการผจญภัยทั่วไปมันคือ dungeon ประจำวันนั่นแหละครับมันก็จะมีทั้งแบบว่าลงคนเดียวลง co-op เห็นไหมครับแล้วก็จะมีโควต้าด้วยอย่างเช่นอันนี้ลงได้2ครั้งนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยแล้วเวลาเราเลือกลงอ่ะมันจะมีระดับความยากด้วยไงไม่จำเป็นต้องไปลงแบบง่ายๆนะคือท่านผู้ชมโดดไปนี่เลยก็ได้นี่เห็นไหมครับพลังเขาต้องการ 1.4 ล้านแต่ว่าตอนนี้เรา 1.9 ล้านใช่ไหมโซลิงเกอร์ผมว่าผมติดตั้งไปแล้วนี่หว่าทำไมพลังมันไม่ขึ้นวะช่างมันก็แล้วกันก็คือสามารถโดดมาทำพวกภารกิจพวกนี้ได้เลยเราจะได้ฟาร์มพวก item ไว้ใช้ในการอัปเกรดตัวละครไงแล้วก็อย่างที่เห็นอ่ะคือ dungeon ของเกมเนี้ยมันเยอะมากนะครับเพราะว่าเกมมันเปิดมานานมากแล้วเนาะฟาร์มกันได้สนุกสนานเลยนะครับอันนี้คือผจญภัยทั่วไปนะแล้วมันก็จะมีผจญภัยพิเศษด้วยใช่ไหมครับเห็นไหมมี world boss ด้วยมีอะไรด้วยเรียกได้ว่าลงกันไม่หวั่นไม่ไหวมีกิจกรรมให้ทำเยอะมากจริงๆครับและเท่านั้นไม่พอนะเดี๋ยวเลเวลสูงขึ้นใช่ไหมมันก็จะปลดล็อกพวก dungeon ต่างๆมากขึ้นด้วยแล้วก็อันนี้มันก็คือตัวของแร่ที่เราสามารถเอาไปแลกเปลี่ยนได้เป็นระบบโทเค็นนั่นเองก็เหมือนอย่างที่ผมบอกอะว่าต้องเลเวล190ก่อนมันถึงจะหาได้ครับก็คือมาหาใน dungeon นี้แหละ และทีนี้เจ้าหินเมื่อกี้เนี่ยถ้าเกิดเราต้องการที่จะเอาออกไปขายอ่ะเราต้องไปกดตรงไหนอะไรยังไงมาที่นี่เลยครับร้านค้าครับผมแล้วก็จะมีคำสั่งลงถลุงเห็นไหมครับก็คลิกเข้าไปเลยนะครับแล้วก็จะมีให้เราเนี่ยทำการ Download แล้วก็เปิดตัวของ Marblex นะครับถ้าเกิดว่าทำในมือถือก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรใน PC มันจะมีทางเลือกไงว่าเราจะใช้ Marblex ในมือถือหรือว่าจะทำผ่านหน้าจอ Website ไปเลยนะครับซึ่งตัวละครผมน่ะมันไม่ใช่เลเวล190ไงก็เลยอาจจะสาธิตให้ดูไม่ได้นะครับแต่ว่าใน Website คู่มือของเขาอ่ะเขามีอธิบายอยู่แล้วนะเดี๋ยวผมก็เปิดให้ดูแล้วก็อธิบายไปคร่าวๆกันละกันนะครับคือพอเราไป Download ตัว Marblex อะไรเรียบร้อย login เรียบร้อยเนี่ยมันก็จะบอกให้เราเนี่ยทำการผูก ID เข้ากับตัวของ Marblex Wallet นะครับเมื่อเราผูกกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะแลกเปลี่ยนได้เห็นไหมครับก็ได้ทั้งขาไปขากลับเลยแต่ว่าการถลุงเนี่ยมันจะมีตัวของค่าธรรมเนียมด้วยนะครับแล้ววันหนึ่งเนี่ยก็จะถลุงได้แค่50อันเท่านั้นนะฮะแล้วค่าธรรมเนียมไปดูที่ไหนสไลด์ขึ้นไปด้านบนเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเว็บนี้ไว้ให้ด้วยนะนี่ไงเขาจะมีบอกอยู่ครับว่าค่าถลุงต่อวันนะครับเขานับเป็นรายวันนะฮะว่าเราจะต้องเสียค่าถลุงเท่าไหร่นะครับ ทีนี้เราย้อนกลับมาที่ตัวของ dungeon จะสังเกตเห็นว่าเราสามารถฟาร์มแร่ได้วันละ 100,000นะครับ แล้วก็เราใช้ 1 ก้อนก็คือต้องใช้ 17,000แล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันไม่ถึง 50 ก้อนหรอก ถ้าเกิดว่าอัตราแลกเปลี่ยนมันเป็นเท่านี้นะ แต่ไม่แน่ในอนาคตมันอาจจะใช้ค่าถลุงน้อยเราก็อาจจะทำไม่ได้ถึง 50 ก้อนตามที่เกมมันบอกไว้ก็ได้เนาะ แล้วถ้าเกิดเราจะไม่เอาไปขายล่ะ เราเอาไปซื้ออะไรในเกมได้บ้างนี่แหละครับ มาที่นี่นะครับ ร้านค้าแร่อินเนเทรียนนะฮะ ก็คือคลิกเข้ามาแล้วก็จะเจอเลยนี่เห็นไหมครับโหมี buff มี item ต่างๆ มากมาย แต่ดูราคาสิ 250,000อย่างนี้100,000อย่างนี้ เห็นไหมครับ100,000 100,000นะครับ เพราะนั้นก็ลองดูกันแล้วกันครับ ถ้าเป็นผมผมจะแลกอะไรเหรอ ถ้าเป็นช่วงแรกนะ ผมคงจะแลกไอ้พวกนี้แหละ ก็คือมันจะเป็นตัวที่จะมาช่วยทำให้ค่า CP ของเราเนี่ยเยอะขึ้นเป็นจำนวนมากเลย มันจะคล้ายๆกับไอ้ที่เราเปิดเมื่อกี้ แต่ว่ามันอยู่คนละหมวดกันเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ให้ท่านผู้ชมเข้ามาที่ระบบร่วมเดินทางนะครับ มันจะมีซูกับ Soul Runner ใช่ไหม คือซูเนี่ยเมื่อท่านผู้ชมเข้ามาครั้งแรกอ่ะเขาจะสอนเลย มันจะมีไข่มา ไข่ไอ้อันเมื่อกี้แหละ แต่คือมันจะอยู่ที่ระดับความ rare ด้วยไง ถ้าไข่กากๆหน่อยก็จะสีแบบเทาๆอะไรเงี้ยน้ำตาลน้ำตาล แต่อย่างเมื่อกี้คือแบบสีรุ้งเลยใช่ไหมมันก็คือจะเป็นของดีไง นั่นแหละครับก็คือเกมมันจะสอนเลยให้ไปฟักไข่แล้วก็ให้มาติดตั้งแล้วมันก็จะได้รับค่า status มากขึ้นเห็นไหมครับ แล้วนอกจากไอตัวซูเนี่ยมันมีอีกอันหนึงคือ Soul Runner คล้ายๆกับตัวของ costume ของตัวสัตว์ขี่ของเราอ่ะคือเกมนี้เรามีม้าขี่ถูกไหมครับนั่นแหละครับมันจะมี item อีกประเภทหนึ่งที่เป็นพวกนี้ด้วยนะครับก็ทำให้สัตว์ขี่ของเราเนี่ยดูเท่แล้วก็น่ารักขึ้นแล้วแต่ costume อ่ะเนาะ นอกจากนี้มันยังมีอย่างอื่นด้วยนะ ไม่ได้มีแค่ที่ผมอธิบายเมื่อกี้นะครับ มันก็จะมีแบบ step up เงี้ยได้ทั้งงงได้ทั้งสกง skill ได้ทั้ง item อะไรเงี้ยเห็นไหมครับ คือมันมีของเยอะมากเลยนะ คือถ้าเกิดว่าเราสามารถฟาร์มแร่ได้ก็ลองมาเช็คดูหน่อยแล้วกันว่าตัวเองขาดหรือว่าอยากได้อะไรไหมเนี่ยเพียบเลย ทีนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากจะไปต่อให้มันเร็วขึ้นหรือว่าไวขึ้นนะครับ ให้สังเกตตรงนี้นะ ตรงเนี้ยมันจะเป็นคำแนะนำครับว่าเราทำอะไรได้บ้างนะครับ เพื่อที่จะทำให้เราเก่งขึ้นด้วย รวมไปถึงรับของฟรีอะไรเงี้ย มันก็จะขึ้นอยู่ตรงเนี้ย เช่นนี้เขาบอกว่าให้ไปอัปเกรด skill เห็นไหมครับ แต่ว่าอันนี้เป็น skill ของ Soul Linker เนาะ ก็เนี่ยมันอัปเกรดได้ มันก็จะแจ้งเตือนบอกด้านขวาเลยเห็นไหมครับว่าเอ้ยอัปเกรดได้นะ อันนี้เป็นอัปเกรด skill active คือเป็นอันนี้คือเป็น skill ของเราเองอะไรเงี้ย passive ก็อัปเกรดได้เห็นไหมครับ คือมันจะมีบอกอยู่ด้านขวาเผื่อเราอยากจะไปได้ไวขึ้น เพราะว่าอย่าลืมว่าตอนนี้เนี่ยเราเข้ามาเล่นเสร็จปั๊บ พวกเงินพวกทรัพยากรต่างๆของเราเนี่ยมันมีเยอะไงนะเราก็สามารถอัปเกรดได้อะไรเงี้ย ยกเว้นพวกอุปกรณ์ที่ถ้าเกิดอยากจะอัปเกรดตีบวก31อะไรเงี้ยมันใช้ของเยอะอาจจะยังตีไม่ได้ แต่ที่มันให้มามันก็ดีมากอยู่แล้วนะ ก็ลองดูกันละกันครับ ถ้าเกิดอยากไปไวๆเดี๋ยวสังเกตตรงนี้ได้เลยนะมันก็จะมีบอกมาตลอดนะนู่นนั่นนี่อะไรอย่างงี้นะครับ อ๋อแล้วก็อีกอันนึงที่ท่านผู้ชมควรจะดูไว้คือตรงนี้นะครับที่เป็นรูปเป้านะครับ คือมันจะเป็นตัวของภารกิจให้เราทำอ่ะ ถ้าเกิดเราทำครบตามที่เขากำหนดนะครับ เราสามารถมารับของรางวัลเพิ่มเติมได้ แล้วมันก็มีทั้งแบบตัวเราเองเนี่ยเรื่องของการอัปเกรดอุปกรณ์ เรื่องของเจ้าตัว Soul Linker ตัวซูอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ คือถ้าเกิดเราทำเนี่ยมันก็ได้รับรางวัลเพิ่มเติมไง เพราะฉะนั้นอันนี้คือทำไว้บ้างนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมบอกว่าโหไอ้พวกกิจกรรมมันมีเยอะจังเลย ถ้าเกิดเราไม่ได้เข้าร่วมทุกกิจกรรมเป็นไรไหม จริง ๆ มันก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่ามันสามารถกู้คืนรางวัลได้นะ ให้ท่านผู้ชมกดที่รูปปฏิทินอ่ะ คือนอกจากมันจะมีการแจกของรางวัลแล้วใช่ป่ะมันจะมีพวกแบบกิจกรรมทั้งหมดตรงนี้ด้วยนะ มีอีกเพียบเลยเห็นไหมครับเพียบเลยแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างๆหน่อยเราจะเจอตรงเนี้ยเก็บรางวัลไอ้เก็บรางวัลก็คือเมื่อวานอ่ะเราไม่ได้ทำอะไรไว้มันจะขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับสามารถใช้เงินในเกมนี่แหละในการที่จะกู้ของรางวัลได้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีอันนึงคือรางวัลหยุดพักอันนี้คือเราออฟไลน์ไว้ไม่ได้เล่นกลับเข้ามาเนี่ยก็สามารถที่จะได้รับรางวัลเช่นเดียวกันคือมันไม่จำเป็นต้องเล่นโหดเล่นอะไรขนาดนั้นอ่ะก็เล่นชิวๆได้อะไรได้ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูพวกกิจกรรมที่น่าสนใจในช่วงนี้กันบ้างดีกว่านะครับก็อย่างแรกเลยคือเรื่องของการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่นั่นเองนะครับก็ถ้าเกิดเป็นเอเชียนะครับคนไทยอย่างพวกเราเนี่ยก็คือให้เล่นเซิร์ฟ AS2 เป็นต้นไปนะ2-9 เลยนะครับส่วนใครอยู่ต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็น North America หรืออันนี้เลยเนี่ย South America ใช่ไหมก็คืออันนี้เขาไม่มีเลขบอกก็คิดว่าน่าจะทุกเซิร์ฟเวอร์เลยนะฮะอันนี้คือจะมีการ add ตัวของเซิร์ฟเวอร์ใหม่เข้ามาในเกมครับซึ่งมันจะมีกิจกรรมพ่วงมาด้วยนะเดี๋ยวเราลงมาดูด้านล่างต่ออันแรกนะครับก็คือจะเป็นตัวของ Premium Interior Express จำได้ไหมตอนที่เข้ามาเล่นปุ๊บมันจะมีตัวของการรับรางวัลฟรีเวล160อันนี้คือถ้าเกิดเราจะดีดไปที่เวล190เนี่ยต้องเสียเงินถูกไหมครับนั่นแหละครับไอแพ็กเกจนั้นอ่ะมันลดราคาอยู่ 70% นะครับก็ใครจะเติมเงินก็พิจารณาดีๆกันแล้วกันส่วนวันหมดอายุก็ตามนี้เลยก็คือจะเป็นวันที่14 กรกฎาคมนะครับก็ดูเวลาให้ดีกันแล้วกันเนาะแล้วก็มันยังมีอีกแพ็คหนึ่งนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ใหม่เท่านั้นนะอีกแพ็คหนึ่งเนี่ยมันจะโดดไปยันถึงเลเวล200เลยนะครับอันนี้ก็ลองมาดูกันแล้วกันเนาะก็จะได้แบบไปไวๆอะไรเงี้ยก็คือขี้เกียจเล่นก็ใช้เงินแก้ปัญหาได้นะครับแล้วก็อันต่อไปนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นตัวของเกี่ยวกับกิจกรรมของเซิร์ฟเวอร์ใหม่อีกแล้วนะครับซึ่งเขาจะมีการบวกตัวของ EXP พวก drop rate ต่างๆเงินอะไรเงี้ยนะครับขึ้นเป็น 1,000% เลยเห็นไหมโดยส่วนของ EXP เนี่ยขึ้นเป็น 1,000% เลยส่วนเงินก็2เท่าตัวของ Equipment ก็ 20% อะไรเงี้ยแล้วมันจะมีบอกอยู่ว่ามัน drop บริเวณไหนบ้างอะไรยังไงบ้างนะครับซึ่งวันในการหมดอายุก็คือเวลาเดิมเลยก็คือจะเป็นวันที่14 กรกฎาคมนะฮะแล้วก็จะมีตัวของการ drop เจ้า Inetrian Ore ด้วยนะครับก็คือตัวที่เป็นแร่จำได้ใช่ไหมที่เราเอาไว้ใช้แลกเปลี่ยนพวก Play to Earn หรือว่าพวก NFT ต่างๆอะไรเงี้ยซึ่งมันบวกสูงสุด 4,000% เลยนะโอ้โหเรียกได้ว่าแจกกันกระจุยคุยกันกระจายเลยทีเดียวเชียวครับส่วนอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเรามีโอกาสลุ้นรับรางวัลนะครับเป็น Inetrian Ore นะครับถึง 1,000 ล้านเลยนะครับ1 billion นะฮะ 1,000 ล้านกันเลยทีเดียวเชียวครับซึ่งวิธีการร่วมกิจกรรมคือเราต้องไปจัดการ field boss นะครับแล้วก็ต้องทำการเคลียร์ตัวของกิจกรรมประจำวันด้วยนะฮะเราถึงจะได้เจ้าตัว Inetrium Block มานะครับก็คือเปิดมาแล้วเนี่ยมันจะได้มาเป็นตัวอักษรนะครับซึ่งน่าเสียดายคลิปนี้ออกมาแล้วเนี่ยกิจกรรมแรกมันหมดไปแล้วไงก็คือเราเปิดกล่องมามันจะได้ตัวอักษรตามนี้แหละแล้วก็เอาไปแลกใช่ไหมครับไอกิจกรรมแรกนี่หมดแล้วนะครับก็จะมีตัวของกิจกรรมที่2ครับที่หมดเขตช่วงเวลาเดียวกันคือวันที่14 กรกฎาคมนะครับอันนี้มันจะเป็นไอเทมอย่างอื่นๆแทนแล้วไงโหอันนี้น่าเสียดายอ่ะมารีวิวช้าไปนิดนึง ส่วนอีกกิจกรรมหนึ่งจะเป็นเกี่ยวกับ Twitter ของเขาครับ แต่ไม่รู้ว่าคลิปนี้ออกไปแล้วเนี่ยมันหมดเขตไปหรือยังนะ ก็ลองไปเช็คที่ Twitter ของเขากันละกันนะครับ โดยหลักๆแล้วคือ Twitter เนี่ยเขาจะมีการโพสต์เกี่ยวกับตัวของ Secret คูปอง แต่เขายังไม่ได้ให้ตัวของคูปองมานะ คือเขาจะให้เราช่วยกันรีทวิตก่อน ถ้าเกิดว่าถึง 50 ปั๊บเนี่ยเขาถึงจะโพสต์โค้ดของจริงขึ้นมานะครับ ก็นั่นแหละนะครับ ถ้าเกิดว่าทำตามเงื่อนไขครบเนี่ยเราก็จะได้รับ item code จากในตัว Twitter ของเขาเลยนะฮะ ซึ่งการที่เราจะกรอกตัว item code เนี่ย ถ้าเป็น Android มันกรอกในมือถือได้เลยถูกป่ะ กรอกในเกมได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเป็น iOS เนี่ยมันต้องไปกรอกผ่านเว็บ เดี๋ยวมันจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้วยกันแล้วกันนะครับ ทุกกิจกรรมเลยเผื่อใครอยากจะมาอ่านหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็กิจกรรมจะมีราวๆนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก็แล้วกันเนาะท่านผู้ชมน่าจะเห็นภาพแล้วใครที่คิดถึงเกมนี้นะครับ สามารถที่จะกลับมาเล่นได้ ใครสนใจแล้วก็จัดไปได้เลย ลิงก์ Download อยู่ใต้คลิปแล้ว